ส่วนที่จารึกในพงศาวดารเหนือคล้ายกับพงศาวดารของเขมรโดยมีเนื้อเรื่องของพญาโคตบองสอดแทรกอยู่ในเรื่องของพระยาแกลกช่วงหนึ่งกล่าวว่า อยู่มาโหราทำดีกาถวายทำนายว่าผู้มีบุญจะมาเกิดในเมืองนี้พระยาโคตบองจึงสั่งให้จับหญิงมีครรภ์มาฆ่าเสีย ครั้งมานานโหรากราบทูลว่าผู้มีบุญเกิดแล้วพระยาโคตบองสั่งเปล่าร้องเอาทารกครอบไฟเสียให้สิ้นแต่ทารกผู้นั้นครอบไฟไม่พองด้วยเทวดารักษาจึงไม่ตายครั้นเพลาเช้าสมณะไปบิณฑบาตพบทารกเอามาเลี้ยงไว้ครั้งอยู่มานานราษฎรมาเปล่าร้องกันว่าโหรทูลว่าผู้มีบุญจะมาก็ตื่นกันเป็นโกลาหลจะพากันไปดูผู้มีบุญพระยาโคตบองจึงตรัสแก่เสนาบดีว่าถ้าเดินมาจะสู้ถ้าเหาะมาจะหนีชาวเมืองชวนกันไปดูผู้มีบุญทารกที่ถูกไฟครอบอยู่ที่วัดโพผีอายุได้สิบเจ็ดปีก็ถัดไปดูผู้มีบุญสมเด็จอมรินทราแปลงตัวลงมาเป็นคนชราจูงม้ามาถึงที่ทารกนั้นอยู่จึงถามทารกว่าจะไปไหนทารกตอบว่าจะไปดูผู้มีบุญเจ้าของม้าจึงบอกว่าจะถัดไปเมื่อไรจะถึงฝากม้าไว้ด้วยเถิดจะมาเล่าให้ฟังทารกก็เอาม้าไว้เจ้าของม้าจึงว่าถ้าอยากเอาข้าวของของเราในแฟ้มมากินก็กินเถิดอนุญาตให้แล้วเจ้าของม้าก็ไปแต่ทารกคอยอยู่นานหารู้ว่าตัวเป็นผู้มีบุญไม่จึงเปิดแฟ้มดูเห็นของกินแล้วก็หยิบกินเข้าไปด้วยเป็นเครื่องทิพย์ก็มีกำลังขึ้นจึงเห็นน้ำมันในขวดก็เอามาทาตัวแขนขาที่ถูกไฟครอบอยู่นั้นก็เหยียดออกมาได้หมดจึงแลเห็นเป็นเครื่องกกุธภัณฑ์ก็คิดอยู่ในใจว่ากูนี่คือผู้มีบุญหรือเอาเครื่องกกุธภัณฑ์ใส่แขนแล้วขึ้นหลังม้าม้าก็เหาะมาถึงที่พระตำหนักพระยาโคตบองแลเห็นก็หวาดกลัวจึงหยิบตะบองขว้างไปหาถูกพระองค์ไม่ไปตกลงที่เมืองล้านช้างพระยาโคตบองก็หนีไป พระยาแกลกครอบครองราชสมบัติพ่อพราหมณ์ถวายพระนามชื่อพระเจ้าสินทอมรินทร์ราษฎรเป็นสุขยิ่งนัก พระยาโคตบองตามตะบองไปที่เมืองล้านช้างเจ้าเมืองสัจนาหะกลัวบุญญาธิการของพระยาศรีโคตบองจึงยกพระราชบุตรให้เป็นอัครมเหสีเจ้าเมืองสัจนาหะรำพึงคิดแต่ในพระทัยว่าที่ไหนคงจะคิดกบฏต่อกูเป็นมั่นคงจึงให้ไปหาลูกสาวมาให้ลอบถามดูว่าจะทำอย่างไรถึงจะตายนางก็รับคำพระราชบิดาแล้วก็กลับมาอ้อนวอนพระยาศรีโคตบองราชสามีว่าพระองค์ก็ทรงมีอมฤตเลิศไม่มีผู้ใดจะเสมอได้ทำไมพระองค์ถึงจะตายพระยาโคตบองจึงบอกว่าอันตัวเรานี้มีกำลังหาผู้ใดจะอาจเข้ามาทำลายเราได้จะฆ่าด้วยอาวุธอันใดก็ไม่ตายถ้าเอาไม้เสียบทวารหนักจึงจะตายนางปลอบประโลมถามได้ความดังนั้นแล้วจึงบอกแก่พระราชบิดาพอพระราชบิดาได้ฟังดังนั้นก็ดีพระทัยนักจึงคิดแก่เสนาบดีทำกาจับหลักไว้ที่พระบังคมเอาหอกขัดเข้าไว้ทำสายใย ครั้งพญาศรีโคตบองเข้าที่พระบังคม อุจจาระตกลงไปถูกสายใยนั้น หอกก็ลั่นขึ้นมาสวนทวารเข้าไป พระยาโคตบองมานึกแต่ในใจว่าเสียรู้สตรีแล้ว จะกลับไปตายในแดนเมืองเราเถิด พระองค์ดำริดำนั้นแล้วก็หนีไป พอเข้าเขตแดนกรุงพระนครก็สิ้นพระชนลง เสนาบดีกราบทูลพระเจ้าสินธพอมรินทร์ว่าพระยาโคตบองมาสิ้นพระชนที่หลังวัด ฝ่ายพระเจ้าสินธพอมรินทร์สั่งให้ทำการเผาศพพระราชทานเพลิงเสียที่พระราชทานเพลิงนั้นสถาปนาเป็นพระอารามขึ้น ให้นามชื่อวัดศพสวรรค์จนทุกวันนี้